สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์อดอย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบ นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าว Bitkub Exchange นะ การเพิกถอนเหรียญ Wanchain และ OMG Network นะ หรือ OMG นั้นออกจากกระดานเทรด Bitkub Chain นะ เขาก็จะมีช่วงเวลาเนี่ยระงับการซื้อขายนะ อ่า วันที่ เก้า เดือนสอง สองพันยี่สิบสี่ เวลาเนี่ย ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นะ พี เอ็ม นะ อ่า แล้วก็ระงับการถอน Wanchain วันที่ เก้า เหมือนกันนะ เก้า วันที่ สี่ นะ เก้า เดือนสี่ นะ เวลา ศูนย์ หนึ่ง พี เอ็ม เหมือนกันนะระงับการถอนแบบถาวรเลยนะ เอ่อ ต้องบอกกันก่อนหน้านี้นะ มันจะมีเหรียญที่แบบว่าเป็นเหรียญที่ต้นๆสำหรับ Bitkub เกิดขึ้นมาอย่างไอ ไอ โอ เอ็ม จี เนี่ย โอ เอ็ม จี เนี่ยมันเป็นเหรียญที่มากับ บี เอ็กซ์ เนี่ยนะ ก่อนที่แบบว่า Bitkub จะได้รับความนิยมก็คือเป็นการ อ่า Exchange บี เอ็กซ์ ล่มสลาย เลย Bitkub มาพังงาดได้นะ แต่ว่า บี เอ็กซ์ เนี่ยผู้สร้างไม่ใช่คนไทยนะ อ่า ต้องบอกก่อนแล้ว โอ เอ็ม จี เนี่ยก็คือเป็นเหรียญแบบ อยู่มาตั้งแต่ยุคแบบว่ามีคริปโตเมืองไทยแรกๆเลยนะ ก็การถอนครั้งนี้ก็เลย สร้างความไม่พอใจ แต่การถอนเหรียญพวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกติที่เห็นว่า เอ๊ะ มันไม่ work มันไม่ เหมือน Luna Classic เนี่ยเกือบจะโดนถอนออกเหมือนกันนะ แต่ตอนเนี้ย โดนถอนแล้วไม่มั่นใจว่า จะได้กลับมาอีกหรือเปล่านะ ดิสเหรียญนะ หลาย exchange ก็ทำการดิสเหรียญนะ อ่า อ่า พร้อมกับคอมเมนต์ค่อนข้างดุเดือดนะ อ่า นี้ก็จะเป็นคอมเมนต์รอบที่ โอ เอ็ม จี ดอยที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ คิดสภาพ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะ ทิ้งกันไปเลยเฉยๆ ตอนนี้ ยี่สิบหก บาทประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะ ศูนย์จุดเจ็ด ก็เกือบเกือบสามสิบ บาทนะ โอ้โห ดอยแบบมหาดอยมากเลยนะ อืม น่าจะไปซื้อช่วงปลายแล้วเนี่ย โอ เอ็ม จี ตอนนี้นะ เออ ถ้าเป็นหลักร้อยเหลือหนึ่งในสี่โอเคนี่ โอ้โห แบบเหลือเศษเสี้ยวจริงๆนะ เป็นคอมเมนต์ค่อนข้างเดือดหลายอันเลยนะ อ่า โอ เอ็ม จี เนี่ย ดอยอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เฉยๆ อ่า มีให้นำแม่ไปย้ายไปไหนบ้างคะ อ่าคนก็ถาม ช้ำหนักโดนถอดอีกแล้ว ไม่กล้าเข้าเหรียญอื่นเลย กลัวโดนถอดอีก โดนมาหลายเหรียญ หลายแล้ว เค ยู บี โดน ได้โปรดเห็นใจด้วย มดน้อยๆนะ เดี๋ยวก็ต้อง เดี๋ยวอาจจะทำ แนวทาง ช่วยเหลือหรือช่วยอะไรนะ อ่า จริงๆมีเยอะนะ ผมเอามาบางส่วนนะ ทางนี้ติดดอยอยู่ยอดดอยเลย เศร้ามาก ติดดอยไม่กลัวเท่าโดนถอด เพราะว่าติดดอยมีโอกาส มีโอกาสที่จะแบบว่ายังไงล่ะ กลับคืนมาแต่ว่าโดนถอดอ่ะมันต้องแบบหาวิธีแก้ไขวิธีอื่นนะ อาจจะไปเทรด exchange อื่นหรือหา วิธีทำอย่างอื่นให้แบบว่าขาดทุนน้อยที่สุดอ่ะ bye นะ โอ เอ็ม จี สามปีที่เรามีวันนี้นายเพราะนายเลยอยู่ด้วยกันตั้งแต่ บี เอ็กซ์ ไงเห็นไหมตั้งแต่ บี เอ็กซ์ นะ โอ เอ็ม จี อ่าอย่างอย่างสมัยแบบว่าอ่าตั้งแต่แบบ Bitkub ยังเหรียญอะไรนะเหรียญ อ่าเอเวอเรสต์นะโห แปดเก้าร้อยจนแบบเหลือแบบสองสามบาทนะโอ้โหเสียงเพราะ กระดานเองเลยอ่ะนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่ละคนนะนี่ก็เลยงามไส้ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไปแล้วพบกันใหม่ตอนนี้ก็คำคมนะ ยืนยันตัวมาสองเดือนแล้วไม่ไม่ซื้อไม่เออเหมือนอารมณ์เหมือนกันแล้วถอดเหรียญไปเฉยเลยมีฟ้องแน่นอนอ่ะคนนี้ก็บอกนี่ก็จะเป็นอ่านี่ก็จะเป็นที่โพสเนี่ยก็โพสเกี่ยวกับ อ่าของ Facebook ของ Bitkub นะก็จะมีผู้เขียนว่าสวัสดีครับลูกค้าแอดมินรบกวนแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติม inbox เข้ามานี่ก็พูด ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเขานะอ่าก็จะมีหลากหลายความคิดความคิดเห็นนะอ่าทาง ทาง Exchange ก็จะมีความคิดเห็นของเขาเพราะว่าเขาก็อาจจะกรองเหรียญที่แบบว่าโปรเจกต์ ไม่มั่นคง volume ต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนเหมือน Litecoin ที่ถอดออกไปเพราะว่าปิดบังธุรกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ามันจะมีความคิดเห็นหลากหลายนะอ่ะมันก็จะมีหลากหลายความคิดเห็นนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะสนใจก็ไปศึกษาข้อมูลไปสอบถามอะไรกันว่า คนที่ติดดอยต้องทำยังไงโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโค้ชจังกดคนหนึ่งคลิกเพื่อสนับสนุนช่องกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance เปิดมา ห้า ปีถึงหกปี Binance มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยม โอ เค เอ็กซ์ เวเทรดคริปโตอันดับสองโลกเปิดมา แปด ปีกับ เก้า ปี โอ เค เอ็กซ์ มีระบบเทรด margin ที่สุดในโลก KuCoin เว็บต้นน้ำมีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยมเกตเดโอแอลแบงค์สายเกมโมบ็อกโรลคอยบิทคอยน์มาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย